อยู่ดีๆก็นึกอยากจะกินแหนมเนืองขึ้นมาจ้า เปิดกล่องออกมา รู้สึกว่าผักยังสดอยู่เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีผักสลัด ผักแพรวแล้วก็แตงกวาค่ะ แล้วก็กล้วยพริกกระเทียม มะม่วง ถั่วบด พริกน้ำ แผ่นแป้งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแหนมเนืองค่ะ ได้มาทั้งหมด ห้าไม้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาวัตถุดิบของเรานะคะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปห่อใส่แผ่นเกี๊ยวได้สะดวกนะคะ ทุกอย่างเราจะนำมาล้างก่อนค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ จากนั้นก็เอาพริกมาหั่นจ้ากระเทียมก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แตงกวา ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ มะม่วงมีแผลเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เรายังมีพื้นที่ที่เราจะกินได้อยู่กล้วยนะคะ รู้สึกว่าใกล้จะสุกแล้ว สามารถปอกเปลือกได้เลย เทน้ำจิ้มลงไปในถ้วยค่ะ จากนั้นใครชอบความเผ็ดก็ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ แล้วก็ถั่วป่นค่ะ อยากจะบอกว่ามันหอมมากเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมรับประทานได้เลยจ้า นำแผ่นแป้งลงไปแช่น้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำอุณหภูมิปกติแช่ไว้สองนาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งขึ้นมาวางใส่ฝ่ามือ แล้วก็นำวัตถุดิบของเราที่เตรียมไว้ทั้งหมดใส่ลงไปรวมกันนะคะ แล้วก็เอาเข้าปากได้เลยจ้า รสชาติโอเคมากเลยนะคะ แหนมกล่องนี้นะคะ เราซื้อมาในราคา สองร้อยหกสิบ บาทจ้า จากร้านขายของฝากตามปั๊มน้ำมันจ้า